สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ process ในการที่จะเปลี่ยน ตัว Affiliate นะครับของ Clickbank ให้เป็นเม็ดเงินนะครับ โดยใช้วิธีการในการเชื่อมต่อเข้ากับตัวระบบ Sales Funnel นะครับ โดยการดาวน์โหลด ebook นะครับ ebook ตัวนี้นะครับเดี๋ยวโค้ชจะแสดงให้เห็นว่ามีขั้นตอนการทำยังไงนะครับ เรามีช่อง YouTube Channel นะครับ ใต้ affiliate ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่เป็น description นะครับ เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Sales Funnel ที่ไปดาวน์โหลด ebook นะครับตรงนี้คอนเซปต์นี้นะครับจะทำให้เมื่อเขา ได้ ebook แล้วนะครับ อ่านรายละเอียดของ ebook แล้วจะมีตัว affiliate link ฝังอยู่ใน ebook ตัวนั้นนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังตัว product ที่อยู่ใน Clickbank ผ่าน affiliate link ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันว่าทำยังไงนะครับ ส่วนท่านไหนที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ยังไม่กด subscribe นะครับ ก็กดติดตามนะครับ จะมีเทคโนโลยีเข้ามาต่อเนื่องนะครับ ในการที่จะ ทำให้เรามีองค์ความรู้มากยิ่งขึ้นในการที่จะทำเงิน US ดอลลาร์ของต่างประเทศเข้ามาครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ebook ตัวนี้เดี๋ยวโค้ชจะใช้ตัว Chat GPT ในการที่เขียนตัว ebook ขึ้นมานะครับ ใช้ตัว prompt นะครับ เขียนว่า write me a six page of ebook on tips to rebuild teeth and gum teeth and gum ตัวนี้เนี่ยนะครับ Rebuild Teeth and Gum โค้ชใช้ Product เกี่ยวข้องกับ สุขภาพฟันที่อยู่ในของ Clickbank ถ้าเป็น Product อื่นท่านเปลี่ยนด้านหลังนะครับ ให้เป็นคอนเซปต์ของ Product ตัวนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาตัวข้อความที่สร้างเป็น ebook ใน ChatGPT นะครับไปไว้ในตัว Google Doc นะครับ ที่อยู่ใน Google Drive นะครับ แล้วก็ ใช้ call to action นะครับ Click here get your special dental mineral to rebuild your teeth and gum เพื่อลิงก์ไปยังตัว Clickbank Product โอเคนะครับ ผ่าน affiliate link ของเรานะครับ เอาละเพราะฉะนั้นตัวรายละเอียดตัว Sales Funnel จึงสำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยโค้ชจะสร้างตัว Sales Funnel นะครับ ไปที่หน้า landing page นะครับ ให้กรอกอีเมลมานิดนึงนะครับ แล้วก็ กดดาวน์โหลด ebook นะครับ เมื่อกดดาวน์โหลด ebook เนี่ย ตัวระบบจะ submit form ก็คือตัวอีเมลที่เขากรอกไปนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากในการที่จะติดตามในอนาคตเป็นระบบติดตามอัตโนมัตินะครับ หากเราไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่มีอีเมลเนี่ยเราไม่สามารถติดตามใครได้เลยนะครับ ถ้าเป็น มือสมัครเล่นนะครับที่เข้ามาก็จะวาง affiliate link เลยก็จบกันนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะทำเงินต่อได้หลังจากนั้นนะครับ กระบวนการ Sales Funnel ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะติดตามนะครับ คนที่สนใจได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อกรอกอีเมลแล้วจะส่งมาที่หน้าของ ตัวดาวน์โหลด ebook นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ebook ในตัวระบบ Sales Funnel ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ebook จะถูกดาวน์โหลดลงเครื่องของเขาเองนะครับ เมื่อเขาอ่านไปแล้วนะครับ แล้วกดเข้าไปดูตัว Product นั้นจะเชื่อมเข้าไปที่ Prodentim ก็คือ Product เกี่ยวข้องกับสุขภาพเหงือกและฟันทันทีนะครับ แล้วก็หากเขาซื้อนะครับ เราก็ได้คอมมิชชั่นเกิดขึ้นทันทีจากตรงจุดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น process มันจะเป็นในลักษณะมีช่อง YouTube อยู่ในการที่จะทำเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพเหงือกและฟันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของเรานะครับ ไปดาวน์โหลด ebook ผ่านระบบ Sales Funnel นะครับ เมื่ออ่าน ebook แล้วนะครับ ในตัว ebook นั้นนะครับจะถูกฝัง affiliate link ไว้เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยัง Product ของ Prodentim ระบบจะทำงานแบบอัตโนมัติเลยครับ ต่อเนื่องนะครับ โดยเราไม่ต้องไปโพสต์อะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ให้ YouTube run ตัว traffic วิ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับสินค้า affiliate ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนยังไงนะครับ ตรงนี้โค้ช แสดงให้เห็นในกระบวนการ Product ที่อยู่ใน Clickbank โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าลงมือทำจริงๆ เป็นยังไงครับ เริ่มต้นจาก ChatGPT นะครับ โค้ชใช้คำสั่งว่า write me six page นะครับ of ebook on tip to rebuild teeth and gum ตรงนี้ ก็จะทำให้ ChatGPT เนี่ยเขียนตัว ebook ออกมานะครับ มีรายละเอียดตามนี้นะครับท่านสามารถที่จะเล่นกับตัว ChatGPT นะครับ ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ให้ rewrite ใหม่ก็ได้นะครับ ขึ้นกับว่าเราพอใจไหมเรา happy ไหมนะครับ ในการที่จะได้ผลลัพธ์อย่างนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นโค้ชก็จะเอาไป วางในตัว Word Counter หน่อยนะครับ เพราะว่า ตัวอักษรนะครับที่ได้จาก ChatGPT นะครับ ตรงนี้พอไปวางในตัวWord Counter นะครับ แล้วโค้ช copy อีกทีเนี่ย ตัวอักษรมันจะไม่ สร้างปัญหา เกิดปัญหาขึ้นเวลาไปวางใน Google Doc นะครับ หลังจากนั้นโค้ชก็ก๊อปรายละเอียดตรงนี้นะครับ ไปวางใน Google Doc โอเคครับ นี่โค้ชวางใน Google Doc เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวหนังสือขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นทิปรายละเอียดออกมานะครับ คราวนี้เนี่ยบอกโอ้มีตั้ง 6 หน้าในตอนนี้มันสรุปได้แค่เพจเดียวเองนะครับ เราก็ขยายความนะ intro ก็ขยายความใน ChatGPT ให้มันขยายมาก เป็นเพจ มากกว่านี้นะครับ ตอนนี้โค้ชจำลองให้เห็นนะครับว่าแนวทางการทำเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ ลิงก์นะครับ ไปยังตัว affiliate link ของเรานะครับโค้ชก็จะใช้คำสั่ง call to action นะครับ call to action ตรงนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง call to action ตามนี้นะครับ Click here to get your special dental mineral to rebuild your teeth and gum นะครับ คราวนี้ประโยคนี้ตรงนี้นะครับ โค้ชก็จะเชื่อมไปยัง affiliate link นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ ใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ paste link นะครับ เอามาจากไหนตรงนี้โค้ชก็จะไปเอาตัวลิงก์ตรงนี้มานะครับ product ตัวนี้นะครับ copy link นะครับ copy link เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโค้ชก็จะมาใส่ affiliate link ตรงนี้นะครับ แล้วกด apply โอเคครับ ตรงนี้ก็จะรับตัว affiliate link ของเราเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ วิธีการก็คือคอนเซปต์แนวทางอย่างนี้นะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้ ตรงหมวดอื่นอีกนะครับถ้ามีตัวด้านล่างนะครับ ที่เราอยากจะใส่นะครับ affiliate link เข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะ มาใส่ จุดอื่นได้เช่นกันนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ตัวเอกสารรายละเอียดนะครับออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดนะครับเป็น PDF นะครับ PDF document เนี่ยนะครับ กดดาวน์โหลดเป็น PDF ออกมานะครับโค้ชก็จะได้ PDF ไฟล์นะครับ อยู่ในเครื่องของโค้ชแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับกระบวนการสร้างตัว Sales Funnel นะครับ โค้ชก็จะเอา PDF นะครับไปวางในระบบตอนที่เขาดาวน์โหลดตัว ebook ตรงนี้นะครับ ซึ่งปุ่มนี้มันจะเชื่อมไปในตัวระบบ Database ของตัว Sales Funnel ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องเขาได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดไปเนี่ยนะครับรายละเอียดพวกนี้มันก็จะติดไปด้วยลิงก์พวกนี้ก็ติดไปด้วยนะครับทำให้ ผลลัพธ์เนี่ยเวลาเขาคลิกแล้วนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อเข้ามาที่ตัว affiliate link ตัวนั้นนะครับ มาตรงนี้พอดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ไปที่ affiliate link นะครับที่ Product ตัวนั้นนะครับ ทันทีที่มาที่หน้า landing page นะครับ ของ Product นะครับอ่านให้ดูหน้า landing page ของ Product นิดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นของ Prodentim นะครับ หลังจากนั้นนะครับอพอเขาอ่านรายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันใช่สิ่งที่เขาต้องการอยู่เลยนะครับเขาก็มากด buy now ตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์มันก็คือว่ามันจะเชื่อมต่อไปยังตัว checkout page ตรงนี้นะครับ checkout page จะเห็นว่านี่ก็คือรายละเอียดราคาเนาะนะครับที่ Product ตัวนี้ offer มานะครับ แล้วก็เราก็ได้เปอร์เซ็นต์นะครับจากตรงจุดนั้นนะครับ ซึ่ง Clickbank นะครับ ให้ที่ 124.81 US ดอลลาร์ต่อ1ปีการขายนะครับ และยังมีการ upsell flow ต่อนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้มี upsell flow ต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว physical product ของตัว Prodentim นะครับ กระบวนการทั้งหมดนี้นะครับ เราสามารถศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ท่านไหนที่ต้องการที่จะวางระบบอย่างนี้นะครับ เข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ เราสามารถสร้างตัวระบบ ช่อง YouTube เองนะครับ ได้หลายช่องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างตัวระบบ Funnel นะครับที่แตกต่างกันแล้วแต่ Product นะครับ นี่คือ Product เกี่ยวข้องกับสุขภาพปากและฟันนะครับ เหงือกและฟันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปทำช่องอื่น YouTube หน่วยอื่นนะครับ แล้วเชื่อมต่อ cat อื่นเข้ามาอีก เป็นลักษณะเป็น multiple income เข้ามานะครับ ครับและนี่ก็คือกระบวนการ process ในการที่จะวางระบบนะครับ ตั้งแต่ช่อง YouTube นะครับเข้าสู่ตัวระบบ description ที่จะเชื่อมต่อไปยัง Sales Funnel นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด PDF ไฟล์เพื่อที่จะอ่าน PDF ไฟล์ตัวนั้น แล้วกดลิงก์เข้าสู่ตัว Product ที่อยู่ใน Clickbank ทำเงินออกมานะครับ ท่านไหนที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อระบบไปยังสินค้าทั่วโลกอย่างนี้ทำเงินเป็น US ดอลลาร์นะครับ เข้าที่ไลน์พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum ครับ ครับวันนี้โค้ชต้นพิทักษ์นะครับทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกลับลาไปก่อนขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ ศึกษาทำความเข้าใจนะครับระบบ Affiliate เนี่ยเป็นอะไรที่เราเพิ่มความรู้ไปในตัวของเราเองนะครับ แล้วมันสามารถที่จะทำงานแล้วก็ทำเงินนะครับ ได้อย่างอัตโนมัติได้นะครับ แตกต่างจากตัวโมเดลธุรกิจอื่น ซึ่งต้องไปลงทุน สินค้าอะไรพวกนั้นอีกเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ไม่ต้องเลยนะครับ ท่านไม่ต้องลงทุนสินค้า ท่านไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องจัดส่งนะครับ มีสินค้าอยู่แล้วทั่วโลก ดังนั้นเราสามารถที่จะสร้างระบบลักษณะอย่างนี้นะครับ เพียงแต่เรารู้ว่าองค์กระบวนการเนี่ยองค์ความรู้ทำยังไง ระบบ sales process ทำยังไง แล้วจะดึงตัวเม็ดเงินวิ่งเข้ามาได้ยังไง ตรงนั้นนะครับ เป็นแต้มต่อสูงมากเลย แล้วมันสามารถที่จะทำเริ่มต้นจากคนคนเดียวได้นะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ